About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action, what we can be. Life with no distractions, we'll get away. This is what we waited for.
สวัสดีครับพบกันกับพ่อบ้านอีกรอบหนึ่งนะครับต้อนรับกลับเข้าสู่ Channel Anywherewithyou นะครับวันนี้พ่อบ้านมาฉายเดียว เพราะว่าเรามี Product จะมาแนะนำซึ่งก็คือเครื่องดูดฝุ่นอันนี้ ถามว่าทำไมเราเริ่มมองหาเครื่องดูดฝุ่นอีกตัวหนึ่งถ้าเกิดว่าใครติดตามเพจของเราเนี่ยก็จะเห็นว่าเราเพิ่ง renovate พื้นไปใหม่นะฮะแล้วก็กำลังจะมี baby แล้วก็เลี้ยงแมวด้วย เพราะฉะนั้นเราเริ่มมองหาตัวช่วยที่เรารู้สึกว่าเวลามันมีคราบต่างๆ เกิดขึ้น เวลาเราเลี้ยงลูกก็ไม่รู้ว่าจะมีคราบอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นคราบอาเจียนคราบนมคราบอะไรอย่างเงี้ยครับตัวช่วยที่เราอยากได้ก็คืออยากเป็นเครื่องที่เอามาทำความสะอาดได้เลยโดยที่มือเราไม่เปื้อนเนาะไม่ต้องเอามือไปจับผ้าชุบน้ำเอามาเช็ดหรืออะไรอย่างเงี้ยครับบางทีติดพันเลี้ยงลูกอยู่อุ้มลูกเรออยู่อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าอยากได้เครื่องมือที่สามารถเอามาดูดคราบเปียกคราบแห้งได้ทันที เราก็เริ่มมองหาเครื่องดูดฝุ่นที่สามารถรับมือได้ทั้งคราบเปียกแล้วก็คราบแห้งก็เลยมาจบที่เจ้านี่นะครับ Hoover floormate Jet ตัวของมันเนี่ยเป็นเครื่องดูดฝุ่นไร้สายซึ่งอันนี้ชอบมากอันดับหนึ่งอันดับ 2 คือเป็นไร้สายไม่กี่ตัวในตลาดที่สามารถดูดได้ทั้งคราบเปียกแล้วก็คราบแห้งนะครับรูปร่างหน้าตานะฮะก็เป็นเครื่องดูดฝุ่นที่วางแนวตั้ง สามารถตั้งได้ตัวมันเองโดยที่ไม่ต้องมีฐานเลย ซึ่งอันนี้เป็นอีกจุดเด่นหนึ่งเครื่องดูดฝุ่นไร้สายบางตัวเนี่ยจะต้องเจาะกำแพงหรือจะต้องมีฐานตั้งของมันมา ซึ่งอันนี้ไม่จำเป็นนะครับ ก็จะมีแท้งน้ำข้างหลังซึ่งเป็นตัวเก็บน้ำสะอาดจะอยู่ข้างหลังนะครับ ซึ่งสามารถจัดการพื้นบริเวณกว้างๆได้เลย คือชั้นหนึ่งของบ้านเราเนี่ยสามารถจัดการได้ ด้านล่างเป็นถังเก็บน้ำเสียหรือว่าน้ำที่สกปรกนะครับ เวลาเครื่องทำงานเนี่ยเครื่องก็จะใช้น้ำในแท้งน้ำสะอาดฉีดลงบนพื้น แล้วก็ดูดกลับแล้วก็เก็บเข้าไว้ในส่วนของที่เป็นถังน้ำเสียนะครับ โดยที่ถังน้ำเสียเนี่ยจะมีแผ่นกรองอีกอันหนึงเป็นแผ่นกรอง HEPA filter ด้วยเช่นกันทำให้เก็บกับสิ่งสกปรกฝุ่นคราบเปียกได้ทุกแบบนะครับ จุดที่ลองแล้วชอบมากก็คือคราบเปียกนะครับ สามารถจัดการได้แบบใช้คำว่าเกือบทุกคราบได้เลยทำให้เวลาเราง่วนอยู่กับ baby หรือง่วนอยู่กับงานที่เราไม่อยากให้มือเราเปื้อนอย่างเช่นแบบกำลังพิมพ์งานตอบเจ้านายหรือกำลังแบบตอบอีเมลสำคัญอยู่ไม่จำเป็นจะต้องปล่อยให้คราบมันเปื้อนแล้วมันแบบแห้งเกอะกรังก็สามารถใช้มือเดียวเล่นมือถือ หรือว่ามือนึงอุ้มลูกก็สามารถเอาเจ้าเนี่ยมาดูดไปด้วยทำงานไปด้วยได้นะครับการดูดครั้งเดียวของเขาเนี่ยสามารถเก็บคราบได้ดี มากๆ ไม่จำเป็นจะต้องแบบถูหลาย ๆ รอบทีเดียวเรียบกริบพื้นสะอาด ซึ่งอันเนี้ยเลิศสำหรับคุณแม่บ้านนะครับ หรือใครที่แบบบ้านกว้างๆนิดนึง แล้วแบบเอ๊ะมันสามารถใช้ตัวเดียวเก็บทั้งบ้านได้หรือเปล่า ก็บอกเลยว่าแบตเนี่ยชาร์จ 1 ครั้ง เครื่องจะมี 2 โหมด คือโหมด Eco กับโหมดที่เป็นโหมด Heavy นะครับ โหมด Heavy เนี่ยใช้เวลาเจอคราบหนักๆเท่านั้น โหมด Eco เนี่ยส่วนใหญ่คราบทั่วๆไปก็เอาอยู่แล้ว โหมด Eco เนี่ยดูดครั้งหนึ่งชาร์จครั้งหนึ่งได้ 45 นาที ซึ่งจริง ๆ 45 นาทีในการดูดแห้งนะครับ หรือว่าดูดเปียกนิดๆหน่อยๆ ชั้น 1 ชั้น2อะเอาอยู่ ก็คือสามารถยกไปทำความสะอาดได้ เหมาะสำหรับบ้านที่มีชั้นหนึ่งหรือว่า 2 ชั้น แล้วก็คอนโดที่พื้นที่ไม่ได้กว้างมากนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ชอบมากก็คือแบตการที่แบตแยกออกจากตัวเครื่องเนี่ยแล้วเอาไปชาร์จที่แท่นชาร์จของเขาเนี่ยทำให้ความสะดวกในการเก็บตัวเครื่องเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องอยู่ใกล้ปลั๊กเพราะฉะนั้นอันนี้วางไว้แอบมุมตรงไหนก็ได้ หรือว่าจะแอบไว้ในห้องทำความสะอาดก็ได้ถ้าเกิดว่าบ้านไหนมีแล้วตัวอันเนี้ยก็สามารถไปชาร์จไว้กับแท่นชาร์จเล็กๆแอบไว้ได้ เวลาจะใช้ก็หยิบออกมาแล้วก็ค่อยประกอบลงไปในเครื่อง นอกจากจัดเก็บในแนวตั้งและตัวมันก็ไม่จำเป็นจะต้องอยู่ใกล้ปลั๊กด้วย ซึ่งอันเนี้ยเป็นข้อเด่นนะครับ แล้วก็อีกข้อดีหนึ่งของ Hoover floormate Jet นะครับ ก็คือมีฐานที่เป็นตัวทำความสะอาด เวลาเราจัดการคราบมาแล้วเนี่ย อย่างหนึ่งคือนอกจากพื้นจะสะอาดแล้วเนี่ย เราก็ไม่อยากมือเปื้อนเวลาจะต้องมาถอดทำความสะอาด ตัวนี้มี Self Cleaning System นะครับ เป็นฐานสามารถวางลงไป แล้วก็ฉีดน้ำเก็บทำความสะอาดลูกกลิ้งของตัวเองได้ เรียกได้ว่าคิดถึงผู้ใช้มาแล้ว แล้วก็อำนวยความสะดวกสบายให้พ่อบ้านแม่บ้านได้เป็นอย่างดีนะครับ ชิ้นส่วนต่างๆนะครับ สามารถถอดทำความสะอาดได้ ตรงลูกกลิ้งที่คอยจัดการเรื่องฝุ่นเรื่องคราบเนี่ยก็สามารถถอดออกไปล้างได้ง่าย ๆ แล้วก็ตัวฐานเนี่ยมีที่ตากของลูกกลิ้งมาให้ด้วยนะครับ เรียกได้ว่าคำนึงถึงผู้ใช้มาแล้วแหละ Hoover เนี่ยทำ Product ตัวนี้ออกมาค่อนข้างดี สรุปก็คือพ่อบ้านคิดว่าตัวนี้น่าจะเป็นผู้ช่วยที่ดีสำหรับบ้านใครที่มีโจทย์คิดว่า 1. บริเวณบ้านไม่ได้กว้างมาก อยากได้เครื่องดูดฝุ่นไร้สายที่จบอะตัวเดียวจบ แล้วก็สามารถจัดการได้ทั้งคราบเปียกกับคราบแห้งก็รับมือได้หมด ตัวนี้เป็น choice ที่ดี ใครสนใจสามารถไปสั่งซื้อหรือสอบถามได้ที่ Facebook Fanpage ของ Hoover นะครับ เอามาป้ายยากันอีกรอบหนึงใครชอบรีวิวสั้นๆ ง่ายๆ แบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกด Subscribe ทั้ง Facebook Fanpage ของ Anywherewithyou ของพ่อบ้านแม่บ้านนะครับ แล้วก็ YouTube Channel Anywherewithyou เช่นเดียวกันครับ วันนี้ไปกันก่อนแล้วขอบคุณนะครับ